เวียร์สร้างเนื้อสร้างตัวธุรกิจรุ่งเรืองรวยเข้าขั้นไฮโซอีกหนึ่งคน เป็นพระเอกที่ชีวิตดีดีค่ะขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศซึ่งแฮปปี้ทั้งเรื่องการงานและเรื่องความรักหนุ่มคนนี้ก็ไม่น้อยหน้าเพราะปลูกต้นรักกับนางเอกรุ่นน้องอย่างเบลล่ารานีมาได้ถึงแปดปีแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเวียร์นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นรักสัตว์แถมยังมีสุนัขแสนรักชื่อพี่เวอีกด้วยสำหรับธุรกิจของเฮียเวียร์นั้นก็น่าจะจับตามองไม่ว่าจะเป็นธุรกิจฟิตเนสร้านอาหารรถมอเตอร์ไซค์หรือที่ดินที่เจ้าตัวนั้นได้ซื้อเก็บไว้เรียกได้ว่ารวยเข้าขั้นไฮโซเลยล่ะค่ะสำหรับธุรกิจขายรถมอเตอร์ไซค์นำเข้ายี่ห้อไตตัมย้อนไปเมื่อหกปีที่แล้วยี่ห้อนี้โด่งดังเป็นอย่างมากในประเทศอังกฤษโดยเจ้าตัวนั้นร่วมหุ้นกับเพื่อนในวงการทุ่มงบไปกว่าสามสิบล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งหนุ่มเวียร์นั้นเป็นประธานบริหารสาขารังสิตซึ่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเจ้าตัวได้ขยายพื้นที่ใช้เงินไปกว่า สามสิบ ล้านบาทอีกเช่นเคยซึ่งมีการยกระดับตัวโชว์รูมบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ครึ่ง